สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันเป็น EP ที่ 7 แล้วนะคะสำหรับวันนี้เราอาจจะแบบเปิดคลิปไม่เหมือนกับหลาย ๆ EP ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเปิดด้วยเสียงพูดของเราเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจอยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ เพราะว่าพัสดุที่มาเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เราก็เลยถือโอกาสมาลองทำคลิปแบบไม่ใส่ซับดูนะคะ ก็ไม่รู้เลยว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าจะพยายามพูดให้ทุกคนฟังรู้เรื่องมากที่สุดละกันนะ โอเคสำหรับวันนี้มีมาทั้งหมด 3 พัสดุนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มแกะกันที่พัสดุแรกกันเลย มาเริ่มกันที่ซองแรกเลยดีกว่าค่ะทุกคนสำหรับซองนี้นะคะ เป็นการ์ดดิวนะคะ ซึ่งใช้เวลารอของนานมาก ประมาณ 3 เดือนได้อะทุกคนใบเนี้ย เพราะว่าทางร้านแบบตกหล่นการ์ดเราแล้วก็มันแบบส่งมาช้ามากๆอะเราก็ไม่รู้ว่ามันติดปัญหาอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าดันมาเป็นที่การ์ดของเราใบเดียวเซ็งมากทุกคนอ้าวคัตเตอร์จะบาดอะใบนี้คือแบบเราทักไปทวงของจากทางร้านจนมีวูบนึงที่เราแบบคิดว่า จะได้ของจริงๆไหมอะไรแบบเนี้ย <laughs> panic มากทุกคน เพราะว่ามันรอนานมากเลยไงทำไมมัน bubble มันหนา แกะยากจังใบนี้เรากรอกฟอร์มตามหาไปนะคะ ได้มา 290 บาท คือเราตั้งงบไป 300 นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคอยู่โอ้ยนี่ทุกคนน้องแทยงใบนี้แบบสวยมาก เป็น regular ver นะคะเราแบบขอเช็คตำหนิแบบ กิบมาก ทุกคนใบนี้น้องแทยงแบบ คนสวยขามากอะโหปัดผมขึ้นแล้วแบบใส่เชิ้ตดำดีมาก สวยอะ ต่อด้วยกล่องนี้เลยดีกว่า กล่องนี้เป็น อัลบั้ม departure นะคะ เป็นบั้มรอบทรายค่ะ คือเราอะ ชอบอัลบั้มวงนี้มากทุกคน เรารู้สึกว่ามันแบบสวยอะเราก็เลยอยากมีมากกว่าหนึ่งบั้มนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าสั่งของรอบทรายไปด้วยรอบหนึ่งเอ้ยสั่งของรอบทรายไปด้วยบั้มหนึ่งแล้วกันอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วเราอะ มีการ์ดน้องแทยงอะครบแล้ว เพราะว่าแบบดิวไว้แล้วไง ก็ได้ครบหมดแล้ว เราก็ สำหรับบั้มนี้ก็เลยอยากได้ การ์ดของแจฮยอนไม่ก็เจโน่แล้วก็น้องมาร์คอะไรแบบนี้นะคะ รอบนี้จะไม่เคาะนะทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้วเคาะชิโนะน้องแทยงก็ไม่มา <laughs> รอบนี้ก็ไม่เคาะนะคะ ก็ให้มันเป็นเรื่องของดวงไปเลย ในบรรดาบั้ม 2020 เรารู้สึกชอบบั้มนี้ที่สุดแล้วทุกคน มันแบบ สวยอะน่าเก็บอะ โอเคทุกคน ถึงเวลาลุ้นระทึกนะคะ เฮ้ย เราเหมือนเห็นแวบๆแล้ว <laughs> เหมือนเห็นแวบๆว่าได้ใครอะ <laughs> เหมือนแบบ เห็นแวบๆแล้วนะคะ ทุกคนเราว่าใช่แน่ๆ ใช่คนที่เราคิดแน่ๆอะเดี๋ยวมาดู อุ๊ย เราเห็นแล้ว <laughs> เราได้ยูตะ ทุกคน ยูตะรักเรามาก ดูดิ อัลบั้ม Superhuman ก็มาหาเรานะคะ พี่ยูตะ โอเค เดี๋ยว ID ค่อยลุ้นนะ ดูสติกเกอร์ก่อนเนาะ เอ้า ได้สติกเกอร์ซ้ำเลยทุกคน เราได้เบอร์นี้ไปแล้วนะคะ จริงๆอยากได้สติกเกอร์น้องแทยง แต่ว่า ไม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราหา ID แป๊บ อยู่ไหนละ อุ๊ย เจอละ แป๊บนึง คว่ำก่อน โอเค เราจะให้ทุกคนดูก่อนนะ เราจะหลับตา ชึบ ใครอะ เอ้า น้องโช น้องโช ได้น้องโชทาโร่ น่ารักอะ เมื่อกี้แอบแบบกลับด้านด้วยทุกคน ได้น้องโชนะคะ SM มันดองน้องโชมากเลยนะทุกคน เราแบบ เห็นน้องแค่แบบใน IG อะ แย่มาก พัสดุสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราแบบฝากเขาหิ้วมานะคะ ฝากหิ้วจาก ไดโซะ นะ แกะยากอีกแล้ว เราชอบมีปัญหากับแบบ การแกะมากทุกคน ไม่เคยได้คลิปแกะดีๆสักคลิปเลย แกะอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเล็กจิ๋วมากเลยทุกคน นี่ เป็น กล่องจุ๋งจิ๋ง sanrio นะคะ อันนี้เราแบบได้มา ตอนมันเซลล์ด้วยทุกคน เราไม่รู้ว่าราคาเต็มของมันคือเท่าไหร่ แต่ว่าเราได้มาอย่างละ40นะคะ40 บาททั้งคู่เลยสองอย่างนี้ ทุกคนไอ้กล่องเนี้ยในรูปคือมันใหญ่มากอะ ใหญ่จนเราแบบคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ พวกแบบพวกเข็มกลัดอะไรเงี้ย แต่พอน้องมาแบบเล็กจิ๋วมากอะก็คิดว่าน่าจะเอาไปใส่อะไรดีอะ คิดไม่ออกเลยตอนนี้ <laughs> แต่น่ารักจริงๆอะเราจะซื้อ กล่องนี้2อันนะคะ แต่ว่าที่ช็อปมันเหลือแค่อันเดียว อันนี้ก็น่ารักเดี๋ยวเราแกะข้างในให้ดู มันเป็นที่ใส่อะไรไม่รู้ว่าทุกคนเราซื้อเพราะว่ามันน่ารักอุ้ย โอ้ยน้องมีโบด้วยมันหลุดมาจากไหนอะ เนี่ยทุกคนใส่อะไรดีอะ คิดไม่ออก ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวก็แบบคิดออกเองเนาะ น่ารัก โอเคทุกคนก็แกะเสร็จหมดแล้วนะคะวันนี้ก็มีพัสดุแค่นี้แหละทุกคนบอกแล้วว่ามันแบบน้อยมากจริงๆนะคะก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบเข้ามาติดตามกันเนาะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเรานะคะเรา หัวใจแบบพองฟูมากทุกครั้งที่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเราแบบจำได้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย